ค่อยๆวิ่ง โอเคเขาบอกว่าตรงโค้งจอดได้ ดู
เปียกหรือเปล่าน้อง
เขาเล่นน้ำฝนกันแล้ว หนูนึกถึงตัวเองตอนเด็กเลยอ่ะ ลุง ขายอะไรอ่ะ นมเปรี้ยวเหรอขายยังไง
พี่อิงฟ้าปะคะ
อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา ขายอะไร เนี่ย มาถ่ายอะไรแล้วรถติดไฟแดงอยู่ พี่สาวขอยืม100ก่อน อ้ายจะทันไหม น่ะแล้วอัดกันอยู่ในนั้นน่ะ น่ารักอะ ขายอะไรอะ นมเปรี้ยว ไม่ป้ายเขาเขียนว่านมเปรี้ยว
อ่านนมเปรี้ยวเป็นหมูปิ้ง
ขายอะไร ลุง ขายอะไรอ่ะ นมเปรี้ยวเหรอขายยังไง
พี่อิงฟ้าปะคะ
อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา ขายอะไร เนี่ย มาถ่ายอะไรแล้วรถติดไฟแดงอยู่ พี่สาวขอยืม100ก่อน อ้ายจะทันไหม น้องพี่สาวมันไม่ทันอ่ะ จอดข้างหน้าตรงไหนอ่ะมันอันตรายค่อยๆวิ่ง โอเคเขาบอกว่าตรงโค้งจอดได้ ดู
เปียกหรือเปล่าน้อง
เขาเล่นน้ำฝนกันแล้ว หนูนึกถึงตัวเองตอนเด็กเลยอ่ะ
วงนี้แล้วกันอ่ะ
แล้วฉันผู้ไม่กินนมเปรี้ยว แต่ซื้อแม่งทุกไฟแดงอ่ะ ค่ะด้วยนะอย่าเล่นฝนอีกนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย